สุดท้ายที่เรามาบรรจบกัน มันเป็นภาพลวงตาของอัตตาผู้สังเกตและสิ่งที่สังเกตมาพบกัน ผู้รับรู้ก็ปรากฏตัว เมื่อนั้นทุกอย่างถูกจัดเรียงให้เข้าที่เข้าทาง จะสอดคล้องกับความจริงอันสูงสุด ภายในของเรา เราเพียงยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ มันจะแก้ไขปรับบาลานซ์เมื่อรู้จักความจริง คือรู้จักความศักดิ์สิทธิ์ ไม่เพียงรู้จักความศักดิ์สิทธิ์ของเรา ว่าเราเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง ด้วยเรา แล้วเราก็เป็นผู้คลาย ปล่อยคืนทุกสิ่ง ให้กับความเป็น นิรันดร์ แล้วเราจะมองกลับมาเห็นความศักดิ์สิทธิ์ในทุกชีวิตทุกสายพันธุ์ เขากำลังทำภารกิจของเขาไม่ต่างกัน ทุกชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์ ดังนั้นเราจะไม่ถือสาหาความใครทั้งสิ้น มีแต่ให้อภัยในความบกพร่องของเขา เพราะนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิต การขยายตัว การเปล่งประกาย ในการมาอยู่ที่นี้ตามจุดประสงค์ที่แท้จริง ขยายตัวจากการที่เราสั่นสะเทือน เพราะจักรวาลทำงานร่วมกับเรา เขาไม่สนใจว่าเราจะคิดปรารถนา ต้องการอะไรคลื่นที่เราสั่นสะเทือนออกมา เป็นการบอกเขา ว่าเราปรารถนาสิ่ง นั้น เขาไม่เข้าใจความอยากความต้องการของเรา แต่เขา เข้าใจความถี่ของเรา